สวัสดีครับ สัญญาณมาหรือยังครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชน และสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายเกษมนามต้นทองนะครับ โฆษกสมาคมไทยบาร์เบอร์ ซี บี เอ นะครับสทบนะ ได้รับมอบอำนาจนะครับจาก นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์นายเกรียงไกรเม่นคล้าย หรือว่าอาจารย์นิดหายห่วงนะครับ มาชี้แจงนะครับ ประเด็น ที่ เพื่อนสมาชิก เพื่อนร่วมอาชีพครับที่สอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ประเด็นที่จะ มาขอชี้แจงนะครับ ก็มีคำถามนะครับเข้ามาจำนวนมากนะครับว่า สมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับ ได้รับการจดจัดตั้งรับรอง จากที่ไหนนะครับ ก็ขอ อธิบายอย่างนี้นะครับ ชุดจัดตั้งสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับก็จะมีการรวมตัวนะครับ ยื่นเอกสารนะครับ ให้กับ อำเภออุทัย ส่งต่อไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ ประวัตินะครับ หรือว่าคุณสมบัติ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งตัวนายกสมาคมเองอุปนายกสมาคม นะครับ คณะกรรมการนะครับเหรัญญิกและก็เลขานุการ และก็ตำแหน่งต่างๆนะครับ ได้ส่งไปให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการนะครับ อนุมัติ ให้จัดตั้งสมาคมได้นะครับ นะครับ จะมีหนังสือนะครับ หนังสือ ใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนสมาคมนะครับ ทะเบียนเลขที่หนึ่งนะครับสองห้าหกเจ็ดนะ นะครับ อนุมัติไว้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นายเสกสรรนะครับถนอมจิตนะปลัดจังหวัดนะครับปฏิบัติราชการแทนนะผู้ว่าราชการจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นนายทะเบียนสมาคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับสมาคมนะครับหนังสือรับรองนะหนังสือแต่งตั้งนะครับ มองเห็นไหมครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ทางช่องนั้นดูด้วยครับ นะครับ นะครับตอนนี้นะครับท่านนายกนะครับได้โทรศัพท์เข้ามานะครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรับสายและให้นายกท่านชี้แจงเพิ่มด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านนายก
ผมครับ
ครับเออพอดีเลยครับอาจารย์อาจารย์นิดใช่ไหมครับเนี่ย
ว่า อาจารย์น้องว่าไง
เอออาจารย์ผมเปิดลำโพงอยู่นะตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่สมาคมนะครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคอาจารย์พอดีผมกำลัง ชี้แจงประเด็น เอ่อข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องเรื่องที่มาของการจัดตั้งสมาคมไทยบาร์เบอร์ครับ อาจารย์นิดหายห่วงช่วยยืนยัน
อ่าครับ
ให้ให้ด้วยครับว่าสมาคมนี้ได้รับการจดจัดตั้งถูกต้องไหมครับ
อ่าได้รับการจดจัดตั้งถูกต้องและได้ลงราชกิจจานุเบกษาถูกต้อง
ครับ
นะฮะเราต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนมาก
ครับ
อ่า วัตถุประสงค์ของสมาคมก็คือนะ เพื่อ เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องช่างผม
ครับ
นะช่างเสริมสวย ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเป็นอ่า มีรูปแบบในการจัดงานจิตอาสาการกุศล
ครับ
หลักๆนะครับ แล้วก็ช่วยผลักดันวงการบาร์เบอร์ให้มันพัฒนาขึ้นไป
ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าตอนนี้โครงสร้างภายในเรากำลังจัดทำโครงสร้างภายในให้เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบก่อน
ครับ ครับ
เราจึงจะได้ทำขั้นต่อไป นะฮะตอนนี้ก็คือ เอ่อเราสร้างเครือข่ายองค์กรก่อนนะฮะ
ครับ
และหลังจากนั้นเราก็ต้องมีการเปิดสมุดบัญชีธนาคารเพื่อเปิดรับสมัครสมาชิก
ครับ
สมาชิกจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนี่แหละครับมันจะเป็นหัวข้อต่อไปเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการฌาปนกิจ จะเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับช่างผมที่เป็นสมาชิกของเรานะ
ครับ
แล้วก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ คอยประสานให้ความรู้ แก่บุคลากรผม
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่พวกท่านร้องขอกันมาเนี่ยก็เราก็ต้องขอเวลานิดนึง เนื่องจากเรากำลังปรับให้มันลงตัวเต็มที่
ครับ
นั่นแหละครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องของ เอ่อการสมัครสมาชิกเนี่ยทางสมาคมไทยบาร์เบอร์มีความพร้อมหรือยังครับแล้วก็มี มีอะไรบ้างที่จะได้
เอ่อตอนนี้ กำลังมีมีเจ้าหน้าที่กำลังจัดทำแพลตฟอร์มมาเสร็จหมดแล้วครับเหลือแต่เราจะเอาเพื่อหมายเลขบัญชีต่างๆเข้าไปเพราะว่าคนที่เป็นสมาชิก ก็จะมีอันดับแรกเลยที่ได้เลยก็คือมีเสื้อเอ่อ แล้วรู้สึกว่าเรากำลังจะทำบัตรด้วย
ครับ
ทำบัตรสมาชิกให้ด้วยเพียงว่าทุกอย่างมันต้องรอนิดนึงเพราะว่ามันทำวันเดียวไม่เสร็จ
ครับ ครับ
เอ่อ
แล้วค่าสมัครสมาชิกนี่กี่บาทครับแล้วก็จะจะได้อะไรบ้างครับ
อ่าสามร้อยบาทสามปี
อ๋อสามปี
เอ่อ เอ่อสมมุติว่าจะซื้อ
มีอะไรบ้างที่จะได้
สินค้าผ่านทางเพจของทางสมาคมมันก็จะมีอัตราส่วนลด
อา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 
ที่ถูกกว่าที่เราไปซื้อตามร้านยี่ปั๊วแน่นอน
อาอาอาจารย์นิดครับอาจารย์นิดครับลด
เพราะว่า
ลดลดเสียงไลฟ์สดในมือถือด้วยครับอาจารย์
คนที่เป็นสมาชิก ก็จะมีอันดับแรกเลยที่ได้เลยก็คือมีเสื้อ
ตอนนี้เสียงมันซ้อนขึ้นมาครับ
อ่าโอเคได้ไหมว่าเรากำลังจะทำบัตรด้วย
เออมือมือถือของเครื่องใครเอ่ย
ทำบัตรสมาชิกให้ด้วย ไม่ใช่เครื่องผมอ่ะมันต้องรอนิดนึงเพราะว่ามันทำวันเดียวไม่เสร็จ
ไม่ใช่เครื่องผมอ่ะ
ครับ โอเคโอเคอาจารย์ต่อเลยครับอาจารย์
อ่า
โอเคโอเค
นะครับเอ่อสมาชิกนี่ก็คือ สามปีซึ่งถ้าเราเก็บรายปีก็ปีละร้อยแต่ว่าเราจะเก็บทีเดียวเลยสามปีสามร้อยสามร้อยนี่ได้เสื้อ
อ๋อครับ ครับ
ได้เสื้อไปก่อนหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็
แล้วก็แล้วก็ได้อะไรอีกครับได้ได้
จะมีหมายเลข
อ๋อมีได้ได้หมายเลขบัตร
ได้ อ่าใช่ครับแล้วก็ เราก็จะมี เอ่อในการจัดซื้อสินค้าผ่านทางสมาคมก็จะได้อัตราส่วนลดรวมถึงการทำกิจกรรมอื่นๆของสมาคมด้วยครับ
ครับอ๋อ
ก็จะได้สิทธิตรงนี้ครับ
ก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยใช่ไหมครับในอนาคต
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมครับผม ก็
เอ่อ
เอ่อมีมีประเด็นมีประเด็นไอ
ถามอะไรอีก
เรื่องของ การเอ่อจัดตั้งสมาคมนะครับเอ่อ คณะกรรมการทุกคนเนี่ยได้รับการรับรองจากจากกระทรวงอะไรครับอาจารย์ช่วยชี้แจงด้วยครับ
เอ่ออันเนี้ยมันเป็นของกรมการปกครองเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่ามันเป็นของกรมการปกครอง
ก็คือก็
รับรองเรียบร้อยครับตีตาคุดประทับตาเรียบร้อยทุกคน
รับ
นะฮะ ผ่านการตรวจสอบเอ่อคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เอ่อ นะฮะเพราะว่าต้องตรวจสอบและใช้ระยะเวลาในการจดจัดตั้งค่อนข้างที่จะนาน
ครับ
อืม
ครับผมก็คือก็คือคุณสมบัติของคณะกรรมการทุกคนนะครับทั้งยี่สิบสามคนใช่ไหมครับอาจารย์ชุดจัดตั้ง
ใช่ครับใช่
ได้รับได้รับการตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับชุดจัดตั้ง
ซึ่งมีประวัติใสสะอาดถูกไหมครับอาจารย์
เรียบร้อย ถูกต้องครับ
อ๋อครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการรับรองนะครับจากกระทรวงมหาดไทยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
จากกรมการปกครอง นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อไปก็คือ เอ่อจะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาตามมาอีกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ในอนาคตนะครับ
ใช่ครับ รอบหนึ่ง
แล้วก็ทาง ทางสมาชิกหรือพี่น้องประชาชนกลุ่มช่างตัดผมชายกลุ่มช่างตัดผมหญิงหรือประชาชน ทั่วไปเนี่ยอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ยครับมีมีช่องทางติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถส่งเข้ามาที่เพจของสมาคมได้เลยไทยบาร์เบอร์
ครับผม
นะเข้ามาเลยจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะฮะ
ครับ
แต่บางข้อร้องเรียนอาจเราอาจจะต้องประสานหน่วยงานในพื้นที่นั้น
ครับ
ๆนะครับ ตอนนี้อย่างเช่นแรงงานต่างด้าวนะฮะเราก็จะประสาน
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่โดยตรงจากกระทรวงแรงงานเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
ตอนนี้ก็ มีเคสตัวอย่างสองสามเคสแล้วครับเดี๋ยวจะมีเคสใหญ่ที่ผมจะต้องลงไปดูด้วยตัวเองด้วยครับ
ครับ
มีคนร้องเรียนมาพอดีเลย
ก็
มีอะไรถามอีกไหมครับ
ในในเพจสมาคมมีมีเขามีคนเขาร้องเรียนว่ายังไงครับเมื่อกี้ทาง
ร้องเรียนสมาคมเรื่องแรงงานต่างด้าวเปิด
อ๋อ
สร้างมาเพื่ออะไร
ก็คืออย่างนี้ครับมีคำถามเข้ามานะครับคุณ
อ่า
รัช วาดีใช่ไหม
รัชวดี
รัชวาดีนะครับเขาสอบถามเข้ามาว่าร้องเรียนสมาคมเรื่องช่างต่างด้าวไม่มีสัญชาติไทยเปิดร้านตัดผมได้ไหมคะ นะครับ
อันนี้อันนี้ได้ครับอันนี้ได้ครับอันนี้อยู่ในวาระของเราอยู่แล้วครับ
เอาได้นะครับ ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะต้อง ตั้งให้เป็น สมาพันธ์
ครับ
เราจะมีหลายสมาคมเข้ามา
มา
ขอตอบตรงนี้เลยนะครับถ้าเผื่อเขาได้ยินด้วยก็บอกว่าสมาคมเราเพิ่งจัดตั้งใหม่
ครับ
นะฮะ เพิ่งจัดตั้งใหม่ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง
ครับ
นะครับ
โอเคก็ ท่านทุกท่านก็คงจะได้ทราบแล้วนะครับว่าท่านนายกมาชี้แจงนะครับประเด็นที่มีข้อสงสัยกันว่าสมาคมเนี่ยได้รับการจดจัดตั้งถูกกฎหมายไหมนะครับมีใครเป็นนายกนะครับท่านนี้ท่านนายกก็เข้ามาตอบเองชัดเจนนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับอาจารย์เกรียงไกรเป็นคล้ายนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์หรือว่าอาจารย์นิดหายห่วงนะครับที่ให้ความกรุณาเข้ามา ตอบคำถามด้วยตัวเองเลยนะครับอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ส่วนประเด็นร้อนๆแรงๆหลายคนต้องการ นะฮะก็คือขอให้รออีกนิดนึง
ครับ
รออีกนิดนึง
ครับ
นะฮะรออีกนิดเดียวรอให้เราสะเด็ดน้ำให้เสร็จก่อน
มีมีคนก็ถามมา มาด้วยครับว่า เอ่อ ทำหนังสือชี้แจงให้ด้วยครับ นะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้โฆษกโฆษกประจำสมาคมเราชี้แจงลงไปในเพจของสมาคมนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วเราก็จะให้ส่งไปตามช่องทางตามเพจต่างๆ
ครับ
แล้วช่วยอ่านให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ครับ
แบบนี้เยี่ยมเลยค่ะคุณ
ครับทาง คุณรัช
รัชวดี
รัชวดีเขาบอกว่าตอบมาอย่างนี้เยี่ยมมากเลยค่ะโอเคนะครับท่านนายกทราบแล้วนะ ว่าว่าว่าคำถามของท่านได้รับการตอบรับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ช่องทางในการติดต่อสมาคมนะครับก็จะมี
อ่าฮะ
ทั้ง ไลน์แอดด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับมีไลน์แอดด้วย
ไลน์ไลน์โอ เอ นะครับ
ที บี เอ เก้า
ที บี เอ เก้า นะครับ นะครับก็พิมพ์คำว่า
ครับ
at sign นะครับแล้วก็ ที บี เอ เก้า นะครับย่อมาจาก ไทยบาร์เบอร์นะครับ Association นะเก้านะครับ นะครับแล้วก็ทราบข่าวว่าเมื่อวานนี้ท่านนายกและก็เหรัญญิก รวมรวมถึงทั้ง เลขานุการของสมาคมไปเปิด บัญชีธนาคาร นะครับ เรียบร้อยหรือยังครับอาจารย์ธนิต
ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ก็ยังเหลือ อ่าอีกห้าวัน อีกห้าวันซึ่งเราจะได้อ่า คิว อาร์ Code มา
อ๋อครับอีกห้าวันจะได้ คิว อาร์ Code เพื่อรับสแกนเงินใช่ไหมครับเงินเข้าสมาคม
มา อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในการตรวจสอบบัญชีธนาคารก็
นะครับ แล้วคิว อาร์ Code รับ
อ่าก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียด รวมถึงทุกอย่างเลย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับเรา
ยก
ดำเนินการมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับกว่าเราจะได้
ยกตัวอย่างขั้นตอนให้ฟังหน่อยครับว่าการเปิดบัญชีสมาคมเนี่ย ต้องต้องไปทำเรื่องขออนุญาตที่ไหนบ้างครับอาจารย์
เอ่อก็ต้องที่ธนาคารสำนักงานใหญ่นะของธนาคารนั้นๆนะเอกสารก็ต้องมีตั้งแต่
ครับ
รายงานการประชุม
ครับ
รายชื่อสมาชิก
ครับ
ในสมาคม
รายชื่อคณะกรรมการใช่ไหมครับอาจารย์
คณะกรรมการของสมาคม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
รวมถึงแจ้งแหล่งที่จะต้องเป็นที่มาของรายได้และรายจ่ายอย่างถูกต้องครับ
ครับแล้วก็มีถึงการไปเสียภาษีด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับมีการเสียภาษีครับ
ไป นะครับไปต้อง
เพราะว่ามันเป็นระบบนิติบุคคลครับ
อ๋อครับ ครับ แล้วก็เห็นเห็นว่ามีมีมี ขั้นตอนละเอียดเยอะมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์เรื่องเรื่องการเปิดบัญชี
ใช่ครับใช่ใช่
ของสมาคมนะครับ
อ่าและในการเบิกจ่ายจะต้องใช้สอง
สมาคม
อ่าสองในสามคนมีสิทธิ์ในการเบิกจ่าย
ครับผม
เพื่อมาทำในกิจกรรมต่างๆ
ครับผม โอเคนะครับก็คงจะกระจ่างไปแล้วแหละ
โอเคครับตอนนี้ผมกำลังทำธุระอยู่ธนาคารเหมือนกัน
ครับครับครับโอเคถ้าอย่างนั้นก็รบกวนท่านนายกเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับก็ได้รับคำตอบแบบชัดเจนนะครับว่า เรื่องของที่มา ที่ตั้งของสมาคมอ่ะ มายังไงนะครับ
ราย
แล้วก็ ขอเข้าสู่นะครับ คำถามที่ ที่สามนะที่สี่นะครับ นะครับคำถามที่หนึ่งสองสามนะครับท่านนายกก็ตอบไปหมดแล้วนะ นะครับ แล้วก็เหลือข้อที่ห้านะครับเรื่องการคุ้มครองอาชีพสงวนของคนไทยเนี่ยนะครับข้อต่อไปก็คงจะนางสมาคมก็จะมีการจัดตั้งนะครับ คณะอนุกรรมาธิการนะครับดูแลเรื่องอาชีพสงวนของคนไทยต่อไปนะนะครับแล้วก็ เรื่องที่หกนะครับก็ชี้แจงเรื่อง สมาคมนะครับไทยบาร์เบอร์นะครับยินดีนะครับรับฟัง นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อนร่วมอาชีพ นะครับทุกกลุ่มนะครับ เปิดกว้างนะครับให้มามีส่วนร่วมนะในการสมัครสมาชิกนะเดี๋ยวช่างใหญ่จะขออนุญาตโทรศัพท์ไปสอบถาม นะครับกับนะครับท่านอุปนายกสมาคมนะนะครับคนที่สองนะครับก็คือท่านรองนายกนั่นแหละนะครับว่าอาจารย์นิติศาสตร์สรรพสอนนั่นถือว่าอาจารย์นงนะครับ เดี๋ยวให้ท่านช่วยมา อธิบายนะครับ นิดนึงนะครับ
ครับอาจารย์
สวัสดีครับท่านอาจารย์นี้อาจารย์นงครับผมผมเปิดลำโพงอยู่นะครับตอนนี้ผมอยู่ในช่วงไลฟ์สดของสมาคมอยู่ครับอาจารย์ช่วยชี้แนะ อธิบายนะครับชี้แจงเรื่องของ เพิ่มเติมนิดนึงท่านท่านนายกสมาคมได้ได้ได้พูดไปแล้วนะครับบางส่วนแล้วก็อยากจะให้ครับอาจารย์นิตินิติศาสตร์เพิ่มเติมครับ
ในในส่วนไหนครับในส่วน
ในส่วนของ การกระจายอำนาจออกไปสู่ภูมิภาคครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาค กลางภาคตะวันตกตะวันออกแล้วก็ภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานล่าสุดเนี่ย มีประเด็น
ขอขอขออนุญาต
ครับ
ขอขออนุญาตนะครับ
ครับผม
สมาคมตั้ง คณะทำงานของ แต่ละภาคส่วนขึ้นมาโดยอาศัยข้อบังคับของสมาคมที่ได้รับการจดทะเบียนจากกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็สาขาหรือเราจะเรียก สมาคม ไทยบาร์เบอร์ภาคแต่ละภาคก็ได้เราจะเรียกอะไรก็ได้โดยโดยอำนาจของคณะกรรมการที่ขออนุญาตจัดตั้งและได้รับการอนุญาตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราใช้อำนาจตรงนั้นในการจัดตั้งเพื่อที่จะเป็นเครือข่ายนะครับของสมาคมไทยบาร์เบอร์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อง่ายและสะดวกต่อการประชาสัมพันธ์ให้กับช่างตัดผมทั่วประเทศ ได้รับรู้รับทราบถึงทิศทางและก็จุดประสงค์สมาคมว่าสมาคมมีจุดประสงค์อะไร
ครับ ครับ
และทำเพื่อใคร
ครับ
แนวทางของสมาคมไปทางไหน นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเข้าถึงคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่มีความเห็นต่างจาก
ครับ
จุดประสงค์ของสมาคมนะครับว่า สำหรับคนรุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่าช่างตัดผมที่เห็นต่างสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกหรือเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจของสมาคม ส่วนท่านที่ต้องการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงข้อบังคับหรือว่าเปลี่ยนแปลง วัตถุประสงค์ของสมาคมก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกและใช้สิทธิ์ตรงนั้นเข้ามาเปลี่ยนแปลงได้เลยครับ
อ๋อครับผมมันจะมีประเด็นหนึ่งนะครับของ เอ่อที่ปรึกษาของจัง
ครับ
ของของภาคอีสานนะครับ ก็อยากให้ท่านเอ่อ
ครับผม
รองนายกช่วยช่วยชี้แจงด้วยครับมีการเชิญ
กรณีของ
เชิญของ
กรณีของที่ปรึกษานะครับ
ครับ
กรณีของที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็แล้วแต่เนี่ยเราจะให้เกียรติท่าน
ครับ
ทุกท่านนะครับเพราะว่า ในสมาคมไทยบาร์เบอร์เนี่ย เราจะมีที่ปรึกษาหรือว่ามีคณะทำงานเนี่ยทุก ทุกระดับชั้น
ครับ
ถ้าจะเรียกเป็นชั้นทุกระดับชั้นและทุก ทุกกลุ่มของของที่เป็นช่างบาร์เบอร์ไม่ว่าจะเป็นช่างบ้านนอก
ครับ
จนไปถึงช่างระดับตัดผมเป็นหมื่น
ครับ
เราพยายามกระจายแล้วก็พยายามรับฟังความคิดเห็นแล้วก็นำ ให้มีให้มีตัวแทนทุกภาคส่วนเข้ามานะครับ
ครับ
กรณีของภาคอีสานที่มีที่มีประเด็นกันมาก็เป็นความเห็นของสมาชิกท่านหนึ่ง
ครับ
ก็คงอยากจะรู้คำตอบก็คือไม่ไม่ไม่รู้จักท่านอาจารย์อ้อน
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นท่านท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าวิธีการนำเสนอ วิธีที่ที่ท่านออกสื่อนะอาจจะอาจจะต่างจากที่ที่ท่านท่านเหล่านั้น เข้าใจ
ครับ
นะครับแต่จริงๆท่านเป็นคนที่ ที่ตัดผมเก่งแล้วก็มี กิจการมีร้านเป็นของตัวเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านรู้สึกท่านจะจบปริญญาตรีด้วยเป็น เป็นปัญญาชน
ครับ ท่านท่านจบปริญญาตรีสาขามนุษยศาสตร์ครับของ มหาลัยที่โคราชครับนครราชสีมานะจังหวัดนครราชสีมาครับท่านมีคนมีความรู้มีความสามารถนะ
ครับครับ โอโอเคนะครับอาจารย์ถ้าถ้ามีอะไรประเด็นอะไรสงสัยก็จะชี้แจงผ่านเพจของสมาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าท่านใดมีอะไรสงสัยหรือว่าต้องการที่จะสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาผ่านผ่านเพจของสมาคมได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผมมีเบอร์ตรงด้วยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณท่าน นายนิติศาสตร์สรรพสอนนะครับหรือว่าอาจารย์นงนะ
ครับครับยินดีครับครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับท่านนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์อาจารย์นิตหายห่วง นะครับเกรียงไกรเปี้ยนคล้ายนะครับและนายนิติศาสตร์สรรพสอนนะครับรองนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์หรือว่าท่านอุปนายกสมาคมนะคนที่สองนะครับก็เข้ามาชี้แจงให้หายสงสัยแล้วนะครับส่วนเรื่องของ การสมัครสมาชิกนะครับ ทาง ไม่ว่าจะเป็น นายทะเบียนของสมาคมนะครับ ที่มีนาย นะครับขอขอดูชื่อก่อนนะครับเดี๋ยวอ่านชื่อผิดอีกเดี๋ยวท่านดูเอาอีก นะครับ นายทะเบียนของสมาคมนะครับ ก็มี นายวุฒิเมธเทพแก้วนะครับ นะครับก็ ท่านจะดูแลระบบนะครับการรับสมัครสมาชิกนะนะครับ ท่านใดที่สนใจสมัครสมัครสมาชิกนะครับของสมาคมอยากจะมาร่วมกิจกรรมนะครับก็เข้าไปได้นะครับที่ ไลน์แอดนะครับพิมพ์ at sign นะครับ ที บี เอ เก้า นะครับ แล้วก็ หรือว่าจะทักมาที่เพจของสมาคมนะครับไทยบาร์เบอร์นะครับไทยบาร์เบอร์แอสโซเ i ชันนะนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ส่งให้ดูนะครับนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ นี่นะครับ ขอขอดูนะขอช่วยช่วยดูช่วยดูที่นั่น
อ๋อเอาแบบนี้เหรอ
เออเอาเอาแผ่นนี้นะครับ นะครับ เรื่องบัญชีธนาคารนะครับเดี๋ยวสอบถามกับทางฝ่ายทะเบียนของสมาคมนะครับ บัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทางนู้นดูดูนะครับ
หน้าจอไว้ด้วยนะคะ
ให้แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ นะครับ ชื่อบัญชีธนาคารนะครับ สมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับสาขา เดี๋ยวช่างใหญ่ขอดูสาขาก่อนนะครับว่าสาขาอะไรเอ่ย นะครับโอเคนะ นะครับ นะเพื่อความชัวร์นะครับเนี่ยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับ สาขาศรีวรานะครับทาวน์อินทาวน์นะครับเลขที่บัญชีนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งขีดสองขีดสี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งขีดเก้านะครับนะครับบัญชีธนาคารของสมาคมไทยบาร์เบอร์นะ นะครับ ซึ่งมีทั้ง ท่านนายกสมาคมอาจารย์นิฐายห่วงเกรียงไกรเม่นคล้ายและ เหรัญญิกนะครับ อาจารย์ตั้มนะครับ เป็นเหรัญญิกนะครับแล้วก็เป็นท่านเป็นอุปนายกสมาคมด้วย แล้วก็มีอาจารย์อุ้มนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะอ่านชื่อนะครับให้ฟังว่า เหรัญญิกชื่ออะไรนะครับ นะเหรัญญิกของสมาคมนะครับ มีชื่อนายสุพันธ์นะครับศรีนุริศนะครับและก็ อีกท่านหนึ่งนะครับจะเป็น นางสาวนภัสนันนะครับหมัดตุลักษ์นะครับเลขานุการและเหรัญญิกของสมาคมไทยบาร์เบอร์นะนะครับ ก็มีประเด็นอะไรที่อยากจะสอบถามนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ยัง รับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับ ก็ฝากถึงนะครับ น้องๆนะครับช่างตัดผมรุ่นน้องและ ครูบาอาจารย์นะครับหลายๆท่านนะครับก็ อาชีพช่างตัดผม ชายนะครับก็จะเป็น บาร์เบอร์หรือช่างเสริมสวยนะครับ ทั้งสองอาชีพนี้นะครับเป็นเปรียบเสมือนอาชีพ พี่อาชีพน้องนะ อาชีพเดียวกันนะครับก็ขอให้ รักและสามัคคี ครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ สิ่งไหนที่ ไม่เข้าใจนะครับหรือ เกิดประเด็นข้อพิพาทนะครับก็ขอให้ สอบถามนะครับ ซึ่งกันและกันนะนะครับ ทางสมาคมนะครับก็จะเป็น ตัวกลางนะครับเข้ามา รับฟังนะครับ อยากจะมาร่วม กับสมาคมนะครับ ทางสมาคมไทยบาร์เบอร์ก็ยินดีนะครับ ที่จะเปิดกว้าง ให้กับทุกคนนะครับได้มาร่วม ร่วมงานนะครับหรือร่วมกิจกรรมนะครับต่อไปนะนะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะลงนะครับอีกอีกโพสต์หนึ่งนะเดี๋ยวว่าเบื้องต้นจะ บอกก่อนนะครับว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ช่องทางติดต่อสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับ ทางทางทางเพจสมาคมแล้วก็ ไลน์แอดนะครับก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับส่วนเรื่องสายด่วนนะครับสายด่วนของ นายกสมาคมนะมีแล้วนะครับเนี่ยนะครับ นายเกรียงไกรเม่นค้ายวงเล็บอาจารย์นิฐายห่วงนะครับนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์ ศูนย์ เก้า สามนะครับห้า สอง หก หก เก้า สี่ เก้านะครับ แล้วก็เบอร์รองนายกนะครับนายนิติศาสตร์สัพพสอนอาจารย์นงนะ ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ สอง ห้า เก้า สี่ ห้า หก ห้านะ นะครับและ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ของ นายวุฒิเมธเทพแก้วนะหรือว่าอาจารย์แดงนะศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เก้านะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ นางสาวนภัสนันท์หมัดนุรักษ์นะครับหรือว่าอาจารย์อุ้มนะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้านะครับ โอเคไหม ให้ดูแล้วนะโอเคนะครับทุกท่านชัดเจนนะวันนี้ช่างใหญ่ก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กด Follow นะครับให้กับ เพจสมาคมเลยนะตอนนี้สมาชิกของสมาคมนะครับ มีอยู่นะครับในเพจอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม นะครับกดถูกใจนะแล้วก็ผู้ติดตามอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ เพจนี้ก็ จะเป็น สื่อกลางนะครับ ที่ทางสมาคมไทยบาร์เบอร์ได้ จัดทำขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ